แล้ว
สวยธรรมชาติมากๆ ค่ะ
นี่น้องแป้งนะคะ
ค่ะ
น้องแป้งเป็นลูกค้าร้านอาจารย์เจนมากี่ปีแล้วเนี่ย หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีมาก
อันนี้เพิ่งจะทำปากเสร็จไปใหม่ๆนะคะ ตอนทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยมือเบามาก
วันนี้เน้นทำออกสีส้มส้มชมพูนะคะ
ๆส้ม
เพราะว่าอยากให้เน้นให้ปากสว่าง
อืม
แล้วก็เน้นกระจับให้ปากดูมีรูปเชฟปากที่เป็นโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้บวมอะไรมากมายนะ
สุ ไม่บวมเลย
หลังทำโดนน้ำกินข้าวแปรงฟันใช้ชีวิตได้ปกติ
ได้หมด นี่เดินสวยเลย
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
มา ขอบคุณค่ะ
But you don't have to worry about the rain when only champagne gets you wet. Everywhere I go, everything is gold. Everybody knows I got the Midas touch.